สวัสดีครับนักเรียนอ่าม หกทับหนึ่งที่รักทุกคนนะอ่าวันนี้ขออนุญาตออนไลน์นะครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นคาบเก้าด้วย แล้วก็มีเพื่อนที่เรียนทางบ้านด้วย เราจะได้อ่าไปพร้อมๆกัน พอดีครูจะเอาโน้ตบุ๊กไปตั้งมีตไปอะไรเงี้ยอาจจะไม่สะดวกก็เลยขอเป็นเป็นอัดคลิปให้นะอ่าอ่าสำหรับบท บทที่สองนะที่เราจะเรียนเนี่ยมันคือเรื่องแคลคูลัสนะ แล้วหัวข้อแรกที่ครูจะอ่าให้พวกเราเรียนเนี่ยก็คือเรื่องลิมิตเนาะเรื่องลิมิตเนี่ยเมื่อวานบอกไปแล้วว่าถ้าเป็นลิมิตของฟังก์ชันพหุนามนะฟังก์ชันพหุนามหรือฟังก์ชัน polynomial เนี่ยเราจะได้ว่าเวลาเราจะหาลิมิตของฟังก์ชันนั้นเนี่ยเราจะหาได้โดยการแทนค่าได้เลย สมมติว่าเวลาเราเจอลิมิตของ <coughs> นะ x กำลังสองบวกห้าอย่างเงี้ยนะ x เข้าสู่หนึ่งสมมุติเป็นงี้ เราก็จะสามารถแทนค่าได้เลยก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกห้านะก็ตอบหกอย่างเงี้ยนะหรือแม้กระทั่งว่ามันเข้าใกล้ทางซ้ายทางขวาก็สามารถทำได้หมดเลยนะอ่า x เข้าสู่สองทางขวาอย่างเงี้ยนะของอะไรเดียของ x บวกสามอย่างเงี้ยนะเราก็จะกลายเป็นเอาสองแทนไปเลยก็จะเป็นสองบวกสามเงี้ยเราก็ตอบห้าโอเคนะลูกนะอ่าประมาณนี้นี่คือประเภทเกี่ยวกับการหาอ่าลิมิตในวันนี้อ่าซึ่งเดี๋ยวมันจะมีโจทย์บางบางแบบที่จะยุ่งๆหน่อยอ่าเดี๋ยวครูขออ่าอธิบายเพิ่มเติมให้อีกสักนิดนึงนะ <coughs> อ่าวันนี้ครูจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ให้พวกเราลองทำโจทย์นะเดี๋ยวจะทำข้อไหนยังไงเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะอ่าเอ่อแบบแรกที่บอกไปเมื่อกี้คือแทนค่าได้เราแทนเลยถูกไหมอ่าแทนค่าได้เราแทนเลย แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องเจอในในในหัวข้อนี้วันนี้นะก็คือบางประเภทเนี่ยเช่นสมมติว่าครูมีลิมิตของนะ x กำลังสองลบยี่สิบห้าส่วนด้วย x ลบห้าสมมุติเป็นแบบนี้แล้ว x เท่ากับ x เข้าสู่ห้านะ x เข้าใกล้ห้าอย่างเงี้ยถ้าเราแทนค่าไปเลยสมมุติเราแทนค่าไปเลยเราจะได้ว่ามันจะเป็นอ่าห้ากำลังสองลบกับยี่สิบห้าใช่ไหมแล้วก็หารด้วยห้าลบห้ามันก็จะกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์อ่าเวลาเราเจอแบบนี้ปุ๊บเราอย่าเพิ่งตัดสินใจว่ามันคือเป็นลิมิตหาค่าไม่ได้นะเราจะต้องอ่าจัดรูปมันก่อนนะอ่าเราต้องจัดรูปจัดยังไงก็คือเราแยกตัวประกอบได้เราแยกไปนะอ่าเราแยกตัวประกอบได้เราแยกไปก็จะเป็นลิมิตของ x ลบห้าคูณกับ x บวกห้าเพราะว่าข้างบนมันคือ x กำลังสองลบยี่สิบห้ามันคือผลต่างกำลังสองถูกไหมอ่าอันนี้ x กำลังสองลบอันนี้คือห้ากำลังสองนะมันก็จะแยกเป็น x ลบห้ากับ x บวกห้าพอแยกได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะไปตรงกับข้างล่างนะแล้วมันก็ตัดกันได้อย่างเงี้ยพอตัดกันเสร็จปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่ามันจะเหลือแค่ x บวกห้าเราก็ค่อยแทนค่าเข้าไปนะเราก็จะได้ว่ามันก็คือลิมิตของ x บวกห้า x เข้าสู่ห้าเราก็จะตอบห้าบวกห้าเราก็เท่ากับสิบอ่าแบบนี้นะแบบนี้ก็คือแทนค่าได้เราแทนเลยแต่ถ้าแทนไม่ได้เราต้องจัดรูปก่อนโอเคไหมอ่าแต่ถ้าเราเจอแบบนี้ เอาสมมุติ มีลิมิตของ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x กำลังสองลบ x x เข้าสู่หนึ่งนะสมมุติเป็นหนึ่งทางซ้ายก็ได้หนึ่งทางขวาก็ได้ก็ว่าไปอ่าข้อนี้เราลองแทนค่าแล้วปรากฏว่าแทนไปแล้วเนี่ยมันเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ใช่ไหมนึกออกไหมใส่เลขหนึ่งเข้าไปตัวนี้ก็เป็นเป็นเลขหนึ่งนะหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์ใช่ไหมอันนี้หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งลบกับหนึ่งก็เป็นศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์อ่าเราก็อย่าเพิ่งตอบว่ามันหาค่าไม่ได้เราต้องจัดรูปมันก่อนการจัดรูปก็คืออันไหนดึงตัวร่วมได้แล้วก็ดึงไปนะ อ่าข้างบนก็จะเป็น x ลบหนึ่งเหมือนเดิมนะแล้วก็ข้างล่างครูดึง x ออกมาก็จะกลายเป็น x คูณกับ x ลบหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่งทางซ้ายนะพอแยกได้แบบนี้ก็ตัดกันได้นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือลิมิตของหนึ่งส่วน x เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ่ออ่ะโอเคถูกแล้วนะ x เข้าสู่หนึ่งทางซ้าย นะเราก็จะได้ว่าอะไรมันก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งก็ตอบหนึ่งนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะอ่ายกเว้นว่าเราจัดรูปแล้วนะหรือบางครั้งถ้าเราไปเจอแบบที่มันจัดรูปไม่ได้นะลิมิตของสมมติเป็นสองส่วน x นะ x เข้าสู่ศูนย์อย่างเงี้ยนะอันนี้เลี่ยงไม่ได้จัดรูปไม่ได้เราก็ต้องตอบว่ามันเป็นสองส่วนศูนย์ก็คือหาค่าไม่ได้ นะหาค่าไม่ได้หรือไม่มีลิมิตอันเดียวกันนะ แล้วแต่แล้วแต่เราเราตกลงกันใช้แบบไหนนะแต่รู้สึกชีทที่ครูให้พวกเราเรียนเนี่ยมันจะใช้คำว่าไม่มีลิมิตนะ อ่าอันนี้แบบแยกตัวประกอบผ่านไปมาอีกแบบหนึ่งคือแบบที่อ่า แบบที่หาค่าไม่ได้โดยเป็น root นะเช่น อ่า root x ลบสามนะ root x ลบสามส่วนด้วย x อ่า ลบเก้าอย่างเงี้ย x เข้าสู่เก้าสมมติเป็นแบบนี้ นะ x เข้าสู่เก้าอย่างเงี้ยนะ จากการแทนค่าเลยนะจากการแทนค่าเลยเราจะพบว่าถ้าเราใส่เลขเก้าเข้าไป root เก้าจะกลายเป็นสามนะก็จะกลายเป็นสาม สามลบสามก็เป็นศูนย์เอาเก้าใส่ข้างล่างมันก็จะเป็นเก้าลบเก้านะก็เป็นศูนย์อ่าพอเจอแบบนี้เราจะต้องจัดรูปเหมือนเดิมนะแต่การจัดรูปของเราเราจะไม่ใช้แยกตัวประกอบนะเราจะใช้การ conjugate เข้ามาคูณเข้านะเราก็จะเป็นลิมิตอ่า x เข้าสู่เก้านะ ของ root x ลบสามนะส่วนด้วย x ลบเก้าอย่างนี้แล้วก็คูณด้วย x บวกสาม เวลาเอาเข้ามาคูณเนี่ยจะต้องเอาตัวที่มันมีเครื่องหมายแตกต่างกันนะ กับตัวเดิมก็คือ อ่าขออภัยเขียนผิดนะก็ต้องเป็น root x นะ เนี่ยก็เป็น root x นะนะเอาตัวที่หน้าตาเหมือนกันก็คือ root x เหมือนกันแต่ว่าตัวเชื่อมเนี่ยเป็นบวกแบบนี้นะพอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอ่าลิมิต x เข้าสู่เก้านะตัวบนก็จะกลายเป็น อ่าหน้ากำลังสองนะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอ่าข้างล่างก็จะเป็น x ลบเก้าคูณกับ root x บวกสามอย่างเงี้ย อ่าทีนี้ตัวบนเนี่ยมันก็คือตัวบนมันก็จะกลายเป็น x ลบเก้านะแล้วข้างล่างก็จะมี x ลบเก้าอยู่ใช่ไหมแต่มันก็จะตัดกันได้นะ อันนี้ก็จะเป็น root x บวกสามอย่างเงี้ยนะ x เข้าสู่เก้าแล้วมันก็จะตัดกันได้ลูกตัดกันตัดกันอ่ะพอตัดกันเสร็จปุ๊บเราแทนค่าไปก็จะเป็นหนึ่งส่วน root เก้าบวกสามก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามบวกสามตอบหนึ่งส่วนหก อย่างเงี้ยเข้าใจไหมอันนี้ประเภทแบบเป็น root เราจะใช้การ conjugate อ่าประเภทแบบ root จะใช้การ conjugate อ่าต่อมาอีกแบบหนึ่งก็คือกรณีที่มันมีค่าสัมบูรณ์สมมติว่าเป็นอย่างนี้ อ่าสมมุติเป็นค่าสัมบูรณ์ของ x ส่วนด้วย x อย่างนี้นะเมื่อ x เข้าสู่หนึ่งทางขวา นะ อ่า มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้า อ่าไม่ใช่พูดผิดนะ ไม่ผิดบ่อยจังขออภัยนะอันนี้เข้าสู่ศูนย์นะลูกนะเข้าสู่ศูนย์ลิมิตของ absolute x ส่วน x เมื่อ x เข้าสู่ศูนย์สมมุติเราแทนค่าเข้าไป เราแทนค่าเข้าไปมันก็จะเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ถูกไหมมันก็จะหาค่าไม่ได้แต่เนื่องจากว่าข้อนี้มันมีการพิจารณาเข้าสู่ศูนย์ทางขวานะและอีกอันหนึ่งที่ครูจะตั้งโจทย์ก็คือก็คือการที่ลิมิต x เข้าสู่ศูนย์ทางซ้าย นะของ absolute x ส่วน x นะ อย่างเงี้ยนะอืม สมมติเป็นแบบนี้ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยโจทย์จะเจอค่าสัมบูรณ์นะพวกเราจะต้องย้อนไปหาความรู้ตอนม สี่นะที่บอกว่าถ้าเป็นค่าสัมบูรณ์ของ x เนี่ยมันจะถูกนิยามว่ามันจะถูกนิยามว่าจะเป็น x ธรรมดาเลยเมื่อ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะจะมีค่าเท่ากับลบ x เมื่อ x น้อยกว่าศูนย์ อ่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าครูใส่ x เข้าไปเป็นเลขห้านะ ค่าสัมบูรณ์ของเลขห้ามันก็คือมีค่าเท่ากับห้าอยู่แล้วไม่ต้องใส่เครื่องหมายค่าสัมบูรณ์มันก็เป็นห้าได้เลยถูกไหมแต่ถ้าสมมุติครูใส่ค่าสัมบูรณ์ของลบห้าเข้าไปนะเราไม่อยากจะเขียนเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์เราต้องหยิบชิ้นที่อยู่ในในค่าสัมบูรณ์เนี่ยออกมาเขียน นะเราจะเอาชิ้นที่อยู่ในค่าสัมบูรณ์เนี่ยออกมาเขียน นะก็จะเป็นลบห้าแต่เราอยากจะให้มันเป็นอะไรอยากจะให้มันเป็นบวกเพราะว่ามันโดนบังคับด้วยค่าสัมบูรณ์ก็เลยต้องใส่ลบเข้าไปอีกทีนึง อ่าทันไหม อ่าทำให้เราได้ว่าในกรณีที่เป็นค่าสัมบูรณ์ของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราคิดถึงกรณีที่มันน้อยกว่าศูนย์เนี่ยเราจะต้องเติมลบใส่เข้าไปอีกทีนึงเพื่อให้มันลบเจอลบแล้วมันได้บวกนะเพราะใน x เนี่ยมันเป็นลบนะพอลบเจออีกทีนึงก็เป็นบวกนั่นเองเช่นตัวเนี้ยตรงนี้เป็นลบห้าเราก็จะได้ว่ามันก็คืออ่าลบเจอลบก็เป็นบวกห้าเลย อ่าทีนี้มาเกี่ยวอะไรกับลิมิตของตัวนี้ลิมิตของตัวนี้ก็คือ กล่าวถึง x ที่เข้าสู่ศูนย์ทางขวานะทางขวาของเลขศูนย์ได้แก่เลขอะไรมั่งก็ได้แก่เลขสองถอยมาเป็นเลขหนึ่งนะ สองถอยมาเป็นเลขหนึ่งถอยมาเป็น ศูนย์จุดห้า ถอยมาเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหม ซึ่งค่ามันเป็นบวกอยู่แล้วมันไม่ติดลบเลยนะดังนั้นค่ามันเป็นบวกอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่ค่าสัมบูรณ์ก็ยังได้เลยก็จะเป็น นะก็จะเป็นลิมิต นะลิมิตของ x ส่วน x x เข้าสู่ศูนย์อย่างงี้นะ อ่า พอไม่มีเครื่องหมายค่าสมบูรณ์มันก็คือตัวเดียวกัน x หาร x เราก็จะได้ว่ามันก็คือลิมิตของเลขหนึ่งนะเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์ทางขวาลิมิตของค่าคงที่ก็จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่โอเคไหมอ่าลิมิตค่าคงที่ก็จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะอ่ามาสลับดูตรงนี้บ้างนะตัวนี้ก็จะเป็นลิมิต นะ x เข้าสู่ศูนย์ทางซ้ายนะตัวนี้เวลาเข้าสู่ศูนย์ทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายของเลขศูนย์จะเป็นบรรดาพวกลบหนึ่งนะลบหนึ่งแล้วก็มาลบ ศูนย์จุดห้า แล้วก็มาลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถูกไหมคือขยับมาใกล้ๆศูนย์ทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นลบหมดเลยดังนั้นค่าเหล่านี้เราอยากจะเอาค่าสมบูรณ์ถอดทิ้ง เราจะต้องเขียนเป็นอ่า เป็นลบ x ส่วน x นะทีนี้พอลบ x ส่วน x ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น x กับ x ตัดกันก็จะเหลือลบหนึ่งนะ x เข้าสู่ศูนย์ทางซ้ายเพราะฉะนั้นเป็นลิมิตค่าคงที่ก็ตอบลบหนึ่ง นะจากการพิจารณาลิมิตซ้ายลิมิตขวาของตัวนี้เราจะพบว่าลิมิตของ อ่า absolute x ส่วน x เนี่ยเมื่อ x เข้าสู่ศูนย์นี่นะ หาค่าไม่ได้ นะหาค่าไม่ได้ โอเคนะแต่ถ้าเราแยกคิดหาทีละข้างเนี่ยมันหาได้นะครับอ่าโอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวครูจะส่งชีตตัวนี้เข้าไปให้ดูด้วยนะในในไลน์กลุ่มอีกทีนึงนะ อ่าประมาณนี้อ่าทีนี้ก็คงพอเข้าใจบ้างแล้วมาดูโจทย์กันดีกว่า อ่าข้อไหนอ่าจำนะหลักการคือถ้าแทนค่าได้เราแทนเลยแทนไปปุ๊บมันมันติดตัวส่วนเป็นศูนย์ก็จะตอบหาค่าไม่ได้นะอ่าสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะฝากงานให้พวกเราทำทำข้อห้าข้อหกเนี่ยทำไปเรื่อยๆนี่นะ ห้า หก เจ็ด อ่าก็แปดนะ แล้วก็เก้านะแล้วก็ข้อสิบ นะ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยนะ แล้วก็สิบสาม สิบสามเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงบางคนอาจจะลืมสูตรหน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามไปสูตรนี้มันคือ หน้าลบหลังคูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคือสูตรนี้นะอ่าโดยที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันคือสามกำลังสามถูกไหม อ่าส่วนข้างล่างเนี่ยอ่าช่วยแยกให้ก็ได้ข้างล่างแยกสองวงเล็บ แยกได้ไหมก็จะเป็น x ลบสามกับ x ลบสอง อย่างนี้นะ โอเคป่ะอ่าประมาณนี้นะข้อสิบสามทำแบบนี้อ่าต่อไปข้อสิบสี่ข้อสิบสี่จะยากหน่อยขอเฉลยให้เลยนะแต่พวกเราก็ต้องไปลอกตามนะไปเขียนตามด้วยนะข้อนี้จะใช้หลักการ conjugate ถามว่าทำไมถึง conjugate เพราะเมื่อเราแทน x เป็นศูนย์เข้าไปตัวนี้จะเป็นศูนย์ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์แล้วห้าลบศูนย์ก็ได้ห้า รูทห้าลบรูทห้าก็กลายเป็นศูนย์ก็กลายว่ามันจะเป็นศูนย์ส่วนศูนย์ ถูกไหมดังนั้นเราต้องต้องจัดรูปมันข้อนี้จะใช้การจัดรูปโดยการ conjugate นะเราก็จะได้ว่ามันก็คือลิมิตของรูทห้าลบรูทห้าลบ x นะ ส่วน สอง x อย่างนี้ แล้วครูก็เอา conjugate มาคูณเข้าก็คือ root ห้าบวกกับ root ห้าลบ x ส่วน root ห้าบวก root ห้าลบ x อย่างนี้นะ x เข้าสู่ศูนย์นะพอ conjugate แล้วมันจะกลายเป็นว่าตัวบนจะประกอบไปด้วยหน้าเห็นไหมลบหลังคูณหน้าบวกหลังมันก็จะกลายเป็นผลต่างกำลังสองนะก็จะเป็นลิมิตของหน้ากำลังสองก็จะกลายเป็นเลขห้าลบด้วยหลังกำลังสองก็จะกลายเป็นห้าลบ x root จะหายไปเห็นไหมข้างล่างก็จะเป็นสองคูณกับ x คูณกับ root ห้าบวก root ห้าบวก x นะอาจจะมีเสียงข้างนอกเข้ามาด้วยนะเพราะว่าวุ่นวายอยู่นิดนึงช่วงนี้นะอ่ะทีนี้พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจะได้ว่าอะไรตัวนี้ข้างบนกระจายลบเข้าไปก็จะเป็นลบห้าเจอลบห้าหายไปลบกระจายเข้าไปเจอ x ก็เป็นบวก x เนาะก็จะเป็นลิมิตของ x แต่ครูขอเขียนเลขหนึ่งไว้ด้วยนะเดี๋ยวพอตัดไปมันหายหมดเดี๋ยวจะยุ่งนะอันนี้ก็คือ x เข้าสู่ศูนย์ข้างล่างก็จะเป็น สอง x นะแล้วก็คูณกับ root ห้าบวกกับ root ห้าบวก x อย่างนี้นะจากนั้นอ่ามี x เหมือนกันตัดไปเห็นไหมพอ x หายไปปุ๊บอุปสรรคของเราก็จะหมดไปเราก็แค่แทนค่าเข้าไปก็จบเรื่องแล้วก็จะได้ว่ามันก็คือหนึ่งส่วนอ่าสองคูณกับ root ห้าบวก root ห้าถูกปะพอ x เป็นศูนย์ตรงนี้นะก็จะเหลือ root ห้าบวก root ห้าก็เป็นสอง root ห้าสรุปว่าข้างล่างก็จะเป็นนะข้างล่างก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองคูณกับสอง root ห้าก็ตอบสี่ root ห้าเนาะนี่ก็ตอบข้อสามแบบนี้ข้อนี้ยากหน่อยครูก็เลยรีบทำให้ดูก่อนข้อสิบห้าก็ยากเหมือนกันนะแต่ว่าพวกเราลองลองทำดูนะไม่ได้ยังไงก็ทักมาถามได้อ่าอ่าถ้าใครทำได้ได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงข้อยี่สิบเอ็ดนะก็ถือว่าจบสมเอ้ยยี่สิบ ยี่สิบสองนะสำหรับวันนี้ก็คือจบสมบูรณ์แบบนะเดี๋ยวหน้านี้เอาไว้ที่หลังก็ได้นะอ่าทีนี้เราจะมาเห็นข้อสิบเจ็ดนะยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังเป็นห่วงอยู่ไงอย่างข้อนี้อ่าอย่างข้อนี้นะเวลาเราจะหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่สองเนี่ยข้อนี้เนื่องจากฟังก์ชันมันมีสองฝั่งนะฝั่งตัวบนเนี่ย x น้อยกว่าสองแสดงว่าเป็นการพิจารณาทางซ้ายถ้าน้อยกว่านี่คือทางซ้ายนะอย่างนี้คือทางขวานะเพราะฉะนั้นครูจะพิจารณาทีละด้านนะลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่สองทางซ้ายนะจะถูกแทนค่าด้วยลิมิตตัวนี้ x บวกสามส่วนด้วยสามลบ x อย่างนี้ x เข้าสู่สองทางซ้ายจำมาเลยถ้าแทนค่าได้แทนไปเลยนะก็จะเป็นสองบวกสามส่วนด้วยสามลบสองเราก็ตอบห้าเนาะอันนี้คือลิมิตอะไรลิมิตทางซ้ายนะลิมิตซ้ายนะอ่าต่อไปลิมิตขวานะลิมิตทางขวา x เข้าสู่สองทางขวา ของ x นะ เราก็จะเอาอีตัวล่างมาใส่นะ ก็คือ root x บวก ยี่สิบสาม x เข้าสู่ สอง ทางขวา อันนี้ถ้าแทนได้เราแทนไปเลย ก็จะเป็น root สองบวก ยี่สิบสาม เท่ากับ root ยี่สิบห้า ก็ตอบ ห้า เหมือนกัน แสดงว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวาเนี่ยมันเท่ากัน ข้อนี้ก็เลยตอบ ห้า เนาะ เพราะฉะนั้นลิมิต f(x นะ x เข้าสู่ สอง เนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้า อ่าสำหรับข้อนี้ก็มีประมาณนี้นะ อ่าทีนี้เดี๋ยวยังไงก็ตาม เดี๋ยวพวกเราลองดูเอกสารที่ครูเขียนวันนี้ แล้วก็จดจดลงไปนะ แล้วก็ดูคลิปนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ดูเลื่อนไปเลื่อนมาอีกทีหนึ่งนะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับทุกคน สวัสดีครับ